When you are all out of words, what is there to say? To say, to say. Feeling like my dreams are a curse. Someone show the way, the way, the way. Because I might need someone to help me sleep at night and see another day. See another day. When you are all out of words, what is there to say? What is there to say? Fumblin'.
ฮัลโหล 여보세요 ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ กาแฟแก้วที่สองของเฟย์แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องมาสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรานั่งอีกสาขาหนึ่งแล้วตอนนี้ จริงๆ วันนี้เฟย์มาถึงที่เซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะแต่ว่าตอนเจ็ดโมงครึ่งอะเฟย์ไปนั่งอยู่สตาร์บัคฝั่งออฟฟิศนะคะ เพราะว่าเมื่อออกมาคือฝั่งห้างมันยังไม่เปิด แต่ว่าพอสิบโมงปุ๊บอะเฟย์ก็คือเดินข้ามมาฝั่งห้าง แล้วก็มานั่งอยู่สาขานี้ ซึ่งสาขานี้ก็จะแบบกว้างแบบกว้างสัตว์อะตอนนี้แต่ว่า คือตอนนี้เช้ามากจนแบบไม่มีใครเลยนอกจากเฟย์และพนักงานอะแต่ก็ดีวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ออกมานั่งทำงานข้างนอกนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบบส่วนใหญ่แล้วอะเฟย์ก็ทำงานอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยแบบ productive นึกออกปะคืออ่ะประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเฟย์ก็จะพยายามออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนึกออกใช่ปะอันนี้เฟย์สั่งเป็น Ice Tall Latte นม oat milk นะคะ เพราะว่าเฟย์ไม่ทานนมวัว คือมันเป็นหลายรอบมากที่แบบออกมาข้างนอกแล้วอะจะลืมสั่งว่าแบบขอ oat milk หรือว่า almond milk อะไรเงี้ย เพราะแบบคือเฟย์แบบกินพวก plant based จนลืมว่านมปกติที่คนเขากินกันนะคือนมวัวนึกออกปะแล้วแบบมันก็ชอบลืมคือถามว่าถ้าสั่งมาแล้วแบบเป็นนมวัวทานได้ไหมก็ทานได้แต่ว่าคือ อย่างที่บอกว่าเฟย์ไม่ได้แพ้นะ แค่แบบไม่ค่อยชอบนมวัวเพราะมันจะแบบเคลือบลิ้นนึกออกใช่ปะคือพอเปลี่ยนมาเป็น plant based แล้วมันแบบรู้สึกแบบสะอาดลิ้นขึ้นนะไม่รู้ทำไม แต่ว่านั่นแหละ วันนี้โชคดีว่ามีสติทั้งสองครั้งในการสั่งนะคะ ก็คือได้กิน plant based แบบนม oat milk ดังใจ เฟย์ขอไปนั่งทำงานก่อน bye โอเค เปลี่ยนใจแล้ว เฟย์ยังไม่มีอารมณ์ทำงาน มานั่งคุยกับทุกคนกันดีกว่า ก่อนที่คนจะเยอะไปมากกว่านี้นะคะ เฟย์จะถือโอกาสนี้ในการรีวิวกระเป๋าที่เฟย์เอาออกมาข้างนอกค่ะ คือมันหนักแบบนึกว่าแบกหินน่ะ นี่นะคะ กระเป๋าวันนี้เราเอามาเป็น tote bag ใหญ่ ๆ ในนี้บรรจุไปด้วยเออหนังสือสองเล่มนะคะ แฟ้มแล้วก็คลิปหนีบกระดาษ <laughs> โอเค ตอนนี้คือมีพี่เขาแบบนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเฟย์เป็นเหมือนพนักงานออฟฟิศแล้วเขาก็มองเฟย์แบบอีดอกนี่มึงเป็นอะไร เขาก็คงงงอะนะว่ามึงพูดอะไรอยู่กับกล้องแต่ว่านั่นแหละค่ะ เราจะส่งวิงให้เขาหนึ่งที แล้วก็กล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอเฟย์เป็น แบบนี้แน่นๆเฟย์ชอบเครื่องเขียนมาก แล้วก็เสื้อหนาว เพราะว่าสาขาเนี้ยคือหนาวแบบหนาวแบบตายไปเลยอะกล่องแว่น AirPods หูฟังเผื่อ AirPods แบตหมด สเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็สายชาร์จที่พันคอคนตายได้เพราะว่ายาวมากๆนะคะ แล้วก็แบงค์ยี่สิบ และบัตรเครดิตที่ใช้ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ activate ซึ่งก็งงเหมือนกันตอนนี้ โอเค ตอนนี้คืออยู่ดีๆแบบว่า ทางร้านก็เงียบ แล้วก็มีเสียงเฟย์คนเดียวที่แบบดังมาก และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ Dior Lip Glow หมดช่วงทอล์กโชว์กับเฟยาฟารากาโม แต่ก็ยังไม่อยากทำงานอยู่ดีอะ เล่นโทรศัพท์ไปก่อนแล้วกัน Starbucks สาขานี้นะคะ ที่เลิศคือมันเป็นต้นไม้จริงทุกคนคือแบบเฟย์มาเช้ามากเพราะฉะนั้นนะเฟย์จะเห็นเวลาพี่ๆเขามารดน้ำต้นไม้นะคะ ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะ มีสาวน้อยปะแป้ง มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ว่าไงจ๊ะ Yes sir อ๋อ คือฉันยังไม่รู้ไงว่าแบบคิวถ่ายแบบแต่ละแต่ละฉากอ่ะฮะอ่ะฮะ เช็ค เช็คบิลด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้ว เมื่อกี้อยู่ดีๆก็ภาพตัดใช่ไหมคะ <laughs> เพราะว่าก็คือออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์มาตั้งแต่ประมาณ บ่ายสามนี่แหละ แล้วก็ไปทำธุระมานิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ห้าโมงแล้ว ก็ กลับมาอยู่ในสภาพเดิมนะคะ และนี่คือโต๊ะที่คุ้นเคย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต โต๊ะกันนิดหน่อยค่ะ ตอนแรกที่แบบทำ desk tour ไปใช่ปะก็ประมาณหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะคะแค่นี้ก็คือเป็น pegboard จากอีเกียทุกคน แล้วเราก็เออตอกปุ๊บเข้าไปนะคะ แล้วก็ซื้อพวกนี้มาตั้ง ไอ้นี่คือพวกแบบว่ายา boost กำลังทั้งหลาย ใบแปะกล้วย ง่าแล้วอะไรอีกอะที่เพิ่ม ก็มีน้องพลูด่างอันนี้ ที่เราไปชำมาจากข้างล่างนะคะ แล้วก็มีคีย์บอร์ดใหม่ค่ะทุกคน คีย์บอร์ดเนี้ยมันจะเป็นคีย์บอร์ดสีขาวที่มีไฟเห็นปะ น้องจะเป็นสายรุ้งแล้วน้องจะแบบเป็นเสียงแบบ ฟินๆไปแต่ว่า พูดตามตรงก็คือไม่ค่อยได้ใช้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการออกไป study ข้างนอกกับเฟย์หนึ่งวัน ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบเออการ work from home มันน่าเบื่อมากเบื่อมุมโต๊ะทำงานเดิมๆก็สามารถออกไป ออกไปนั่งข้างนอกได้นะคะ เหมือนเฟย์ก็จะออกไปแบบอาทิตย์ละครั้ง คือเอาจริงๆแบบไม่ได้อยากออกบ่อยมากเพราะว่า ออกไปทีนึงมันใช้เงินเยอะเนอะป่ะแบบไหนจะสั่งสตาร์บัคไหนจะกินข้าวเที่ยงช้อปปิ้งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากไปหมดเลย ก็อยู่บ้านนี่แหละดีที่สุดแต่ว่าคือถ้าอยู่บ้านเฟย์ก็จะกินตลอดเวลาไงทุกคนเข้าใจป่ะเพราะแบบมันอยู่ใกล้ตู้เย็นตู้เย็นมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วมันก็แบบกินกินอะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าอยู่ข้างนอกมันก็จะแบบไม่ค่อยได้กินเยอะเท่าก็เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าอะไรอย่างงี้ <sighs> นั่นแหละค่ะก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนละกันทุกคนเพราะว่าจริงๆคือจะไม่เสร็จนะเพราะว่าออกจากเซ็นทรัลมาประมาณแบบสามโมงใช่ป่ะแล้วก็คือแบบงานมันยังไม่เสร็จอ่ะก็เดี๋ยวต้องไปดูเฉลยวิดีโออะไรอย่างงี้อีกนะคะก็เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย